สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการคำนวณโครงสร้างนะครับ เป็นคำนวณโครงสร้างคานนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวนะครับ เป็นคำนวณโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เป็นคานโครงหลังคาที่เป็นงานที่ผมออกแบบจริงนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการออกแบบคานนะครับ เป็นคานรับน้ำหนักโครงหลังคานะครับ เป็นคาน RB 1นะครับที่ผมตั้งไว้นะครับนี่เป็นงานจริงของผมที่ผมทำนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาหาข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูลก็คือ ผมเลือกใช้นะครับ เลือกใช้จากหาดินสอก่อนนะครับ ก็เลือกใช้ตัว FC Prime นะครับ 175 นะครับ ส่วน FY นี่เป็น 2,000 KSC นะครับ น้องๆที่เรียน วิศวะหรือว่าเรียนปวสนี่จะรู้เรื่องดีเนาะสำหรับ FC Prime กับ FY นะครับ ส่วนความยาวของเรานะครับจะอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ แล้วก็เราจะออกแบบเพื่อรับน้ำหนักแรง P นะครับ แรง P คือตัวนี้นะครับนี่ แรง P คือตัวนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะ มาหา น้ำหนักจากเสานะครับ ที่ถ่ายลงยังคานของเรานะครับ คือผมใช้พื้นที่เทียบเท่านะครับ คือตัวนี้นะครับ เทียบเท่าก็หมายถึงยังไง หมายถึงสมมติว่าเสาเราอยู่แบบนี้เนาะ เสานะครับ คาน นะครับ เป็นคานออกไปเนาะ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นเสาเนาะ เนี่ยเป็นเสาออกมานะครับ พื้นที่เทียบเท่านะครับ ก็คือบริเวณนี้ นะครับเมตร50คูณเมตร10จะเป็นคานออกไปนะครับสมมติว่าเป็นคานต่อเนื่องเนาะ นี่ ก็จะเป็นพื้นที่นี้นะครับนี่ ก็เมตร50คูณเมตร50นะครับสองข้างนี้ก็จะได้ประมาณนี้ครับ อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ น้องๆก็ค่อยๆกรอวิดีโอ ดูนะครับ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวอยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะยาวกว่า 15 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับ ไม่มีขาตั้งเหมือนเขาเนาะ อ่ะลุยต่อเลยครับ ต่อไปจะเป็น หัวข้อที่2นะครับ เป็นการหาน้ำหนักที่กระทำต่อคาน คานคือคาน RB ของเรานะครับนี่ที่น้ำหนักกระทำต่อคานนะครับ ก็จะมีน้ำหนักของตัวมันเองนะครับ ก็จะเป็น W นะครับ2,400ก็คือน้ำหนักของคอนกรีตนะครับ แล้วก็ผมสมมติให้คานนี่15คูณ30นะครับ กว้าง 15 ลึก 30 นะครับ คูณ 1 คือผมคิดที่ 1 เมตรนะครับ ก็จะออกมานะครับ นี่คือน้ำหนักของคานนะครับ108กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักบรรทุกจากหลังคาลงมานะครับอันนี้จะเป็น self weight นะครับ ส่วนนี้จะเป็น self weight ให้น้องๆไปศึกษา เพิ่มเติมนะครับพวกนี้เป็นน้ำหนัก self weight นะครับอันนี้จะเป็นพวกน้ำหนักของ จำพวกคาน ที่เป็นคาน C-line นะครับ พวกคาน C-line อันนี้คือจะเป็นเผื่อไว้นะครับตัว10นี่คือเผื่อนะครับเผื่อ นะครับพอเราบวกกันออกมาแล้วก็จะได้157กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับที่มันกดลงของเรานะครับ ทีนี้ เรามาหาน้ำหนักที่กระทำต่อจุด P ของเรานะครับนี่จุด P ตัวนี้นะครับน้ำหนักที่ถ่ายลงเนี่ยที่มันแทงลงเนี่ยจุด P นะครับเราก็เอาน้ำหนัก2ตัวนี้นะครับมาบวกกัน มาคูณกันนะครับก็คือน้ำหนักของ157นะครับ น้ำหนักที่กระทำต่อหลังคามาคูณกับพื้นที่นะครับพื้นที่ที่เราหาก็คือตัวนี้นะครับ นี่ คือตัวนี้นะครับ ต่อไปเราหาน้ำหนักตัวนี้ได้แล้วนะครับนี่ก็จะได้ ผมกดมาให้เรียบร้อยนะครับ 353.25 กิโลกรัมนะครับที่น้ำหนักแรง P มันกดลงนะครับคานเราอยู่งี้นะครับมีน้ำหนักมากดอย่างเงี้ย นี่ เป็นจุดนะครับกระทำเป็นจุด แล้วก็อย่างตัวนี้คือนะครับอธิบายก่อนตัวนี้ก็คือน้ำหนักที่กระทำ ต่อคานอันนี้คานเรานะครับอันนี้น้ำหนักที่กระทำต่อคานก็คือน้ำหนักพวกนี้นะครับ นี่ นะครับเป็นพวกเป็น self weight พวกน้ำหนักแบบ น้ำหนักทั่วไปนะครับคือเราเอามาคิดให้หมดนะครับเพื่อความปลอดภัยของคานนะครับ ต่อไปเรามาวิเคราะห์ แรงภายในก็คือ reaction นะครับสำหรับน้องๆน่าจะรู้ดีนะครับทางวิศวะและก็ปวสนะครับ น้ำหนัก reaction คือแรงปฏิกิริยาแรงปฏิกิริยา ก็หาได้จาก นี่นะครับ หาได้จาก R เท่ากับ R1 เท่ากับ R2 R1 อยู่ไหน R1 อยู่นี่ R2 อยู่ไหนอยู่นี่ก็คือแรงที่กระทำนะครับมันมีแรงกดลงมา พวกนี้จะเป็นเสานะครับสองข้างจะเป็นเสาเสาจะมีแรงต้านขึ้นไป แรงกระทำมาเท่าไหร่แรงต้านก็ขึ้นไปนะครับ แรงต้านของมันจะเป็นเท่าไหร่ก็มาดูครับตามสูตรเลยนะครับ V เท่ากับ WL ส่วน2บวก P หาร2นะครับนี่ผมก็ทำสูตรให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เท่านี้นะครับนี่ 333.625 กิโลกรัมนะครับ อันนี้คือแรงปฏิกิริยานะ ก็อยู่ ประมาณนี้นะครับนี่แรงปฏิกิริยาก็อยู่ 338.625 นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะได้ 338.625 นะครับหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ โอเคเรามาดูหน้า2ต่อเลยนะครับ นี่ต่อไปหาแรงภายในนะครับ แรงภายในก็คือแรงภายในของตัวคานนะครับ อันนี้ n เท่ากับ0นะครับแรงตามแนวแกนนี่เนี่ยแกนจะเป็นอย่างนี้นะครับแนวแกน นี่ y นี่ x นะครับถ้าเป็น3มิติก็จะเป็น z นะครับนี่จะเป็น z นะครับ แรงตามแนวแกนก็คือนี่ แนวแกน x นะครับเป็น0มันไม่มีแรงกระทำครับ แรงเฉือนแรงเฉือนเท่ากับ v เท่ากับ r แรงเฉือนเราก็ได้แล้วเมื่อกี้นี่ครับ ก็ได้จากค่า reaction เลยนะครับก็คือ แรงเฉือนตัว v จะเท่ากับ r r เราได้เมื่อกี้นี่ไงครับ อันนี้แผ่นนี้ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวน้องๆงง แรง reaction เราได้เมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่าหาแรง reaction ก็คือนี่ 338.625 นะครับ อันนี้มาสอนเลยนะครับนี่ สอนในห้องหรือว่าเรียนในกลุ่มปิดนี่เสียเงินนะอันนี้มาสอนฟรีเลยนะครับอยากให้น้องๆเขาออกแบบได้ กว่าจะได้คานแต่ละตัวเนี่ยพี่ๆเขาดูเอาเลยครับ เนี่ยความยากมันอยู่ตรงนี้แหละความยากมันอยู่ที่การวิเคราะห์ ถ้าเราวิเคราะห์โครงสร้างได้แม่นยำ รับรองปลอดภัยนะครับเพราะมันมี factor F แฝงไว้อยู่นะครับต่อไปเรามาหาโมเมนต์ดัดเนี่ยตัวสำคัญเลยนะครับนี่โมเมนต์ดัดก็คือ M max เนี่ย M max สมมติคานเป็นอย่างนี้นะครับ คานเป็นอย่างนี้ โมเมนต์จะเป็นแบบนี้ มันมีแรงกระทำนะมันมีแรงกระทำอย่างนี้นะครับ แรงกระทำคานเราจะลักษณะแบบนี้ คานเราจะโก่งตัวนะครับ คานจะโก่งตัวเขาเรียกโมเมนต์ max ก็คือบวกนะครับแต่ในหนังสือ textbook ฝรั่งคานแบบนี้ โมเมนต์เขาจะเขียนแบบนี้เด้ ทีนี้ อันนี้คือคานแค่ช่วงเดียวเขาเรียก simple beam คานช่วงเดียวแต่ในงานจริง โมเมนต์มันไม่มีตัวเดียวนะครับ โอ้โมเมนต์มันมีหลายเลยนะครับมีเยอะเลยนะครับมีเยอะเลยเนี่ย เราเอาโมเมนต์บวกพวกเนี้ยเนี่ย โมเมนต์บวกพวกเนี้ยนี่นะครับ มาคิดนะครับมาคิด บอกน้องๆฝากไว้เลยนะครับโมเมนต์ไม่มีตัวเดียวแต่ที่พี่ทำให้ดูคือโมเมนต์ตัวเดียวเพื่อให้กับความง่ายแล้วก็กระชับในการสอนนะครับ ในการสอน อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นเฉยๆนะครับ อ่ะ เราไปหัวข้อต่อไปคือหัวข้อที่4ก็คือการดีไซน์คือการออกแบบตามข้อกำหนด ในที่นี้คือผมออกแบบตามข้อกำหนดของกทม เพราะว่าเนี่ยกทมนี่ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะครับผมจะไม่ใช้ของวสทแต่ผมจะใช้ของกทมในการออกแบบนะครับก็คือตามสูตรเลยนะครับ FC นะครับเท่ากับ 0.357 FC prime นะครับก็คือเอา 0.357 เนี่ยมาคูณกับ FC prime ของคอนกรีตของเราก็จะได้ 64.88 64.88 ก็คือมันจะไม่เกิน 65 นี่แหละครับผมถึงบอกว่าอ้าว เนี่ย strength ปูนนี่เนี่ย strength ปูนนี่ ST นี่คือ strength ปูนนี่ เนี่ย เวลาเราออกแบบเราออกแบบเท่านี้ แต่เวลาเราสั่งปูนที่จะมาเทเนี่ย พี่210 240 280พุ่น บางคนใส่300พุ่น380อะไรก็ว่าไป นะครับนี่คือออกแบบไปแค่นี้ นะครับแล้วถามว่ามีไหม มีแล้ว strength 180แล้ว strength lean แล้ว เนี่ยที่ออกแบบกันเนี่ย strength lean เลยเนี่ยนี่แหละครับ เนี่ยนี่แหละ วงการออกแบบเราก็ถกเถียงกันอยู่นะครับ ครูบาอาจารย์เขาก็ถกเถียงกันอยู่นะครับเนี่ยเรื่อง strength ปูนนะครับ คือเราออกแบบไว้น้อย ความยืดหยุ่นความเหนียว มันก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำไมออกแบบเท่านี้เราไป เวลาสั่งเท่านี้เนี่ยได้ไหมได้ครับได้ครับได้อยู่นะ ผมก็มีแต่สั่งนี่แหละ240 280มาแล้วมาเทนะครับต่อไป FY FS นะครับก็คือ จุดคลากของเหล็กนะครับ ก็คือ 0.5 คูณ FY ตัวนี้ 0.5 ก็ได้นะครับหรือว่า1/2ก็ได้นะครับ FY เท่าไหร่ FY 2004 นะครับก็คูณกันแล้วก็จะได้ 1,200 นะครับ 1,200 มันน้อยกว่า 1,500 คือข้อกำหนด ของกฎหมายเนี่ย มันไม่ให้เกิน 1,500 KC นะครับ น้องต้องไปอ่านกฎหมายด้วยนะนี่แหละที่ผมบอกว่า ทำไม เวลาตอนที่เรียนในห้องกับทางจริงมันไม่เหมือนกันก็ตอนที่เรียนในห้องนี่ คุณครูก็จะให้มาเลยให้โจทย์มาเลย นี่ ให้โจทย์มาเลยคานเท่านี้น้ำหนักกระทำเท่านี้ พันนิวตันอย่างเงี้ย เราถามว่า นิวตันมาใช้งานจริงไหม ไม่นะครับ งานจริงเราเป็นอะไรเป็นกิโลกรัมต่อเมตร เนี่ยบางทีก็เป็นกิโลนิวตันอย่างเงี้ย แล้วเด็กที่เขา ยังไม่เชี่ยวชาญเนี่ยเขาจะมาใช้ได้ไหมไม่ได้ โอ้ไม่ได้นะครับต้องศึกษาเยอะนะศึกษาจากผมไปอีกแล้วศึกษาเพิ่มเติมไปอีกนะครับน้องๆครับ นี่นะครับกว่าจะได้คานแต่ละตัว ยากบ่บ่นี่ นี่แหละครับนี่คือวิชาชีพวิศวกรโยธา คุณต้องออกแบบให้ได้ต้องออกแบบให้เป็นต้องปลอดภัย นะครับ ต้องลองดูนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ ก็อดดูอดฟังก่อนนะครับมันเป็นความรู้ของสายช่างเรานะครับต่อไปมาหาความลึกนะครับ หาความลึกของตัวดีก็คือหาความลึกของคานนะครับ คานเราอยู่อย่างนี้นะครับ คานเราอยู่นี้อันนี้คือ คานอยู่นี้อันนี้คือเหล็กนะเหล็กเสริม ดีคือตรงนี้นะครับ นี่ ดี ดี อันนี้คือความลึกของมันเนี่ย ผมกำหนดให้30ใช่ไหม แต่ตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่ อันนี้30นะ อันนี้30แต่ส่วนที่เป็นแรงดึงเนี่ยมันเท่าไหร่ หรือว่าเหล็กเนี่ยเหล็กรับแรงดึงเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ มาดูจากสูตรเลยนะครับนี่ D เท่ากับ โมเมนต์ max นะครับโมเมนต์ maximum นี่ หารด้วย R B แล้วก็ square root ออกมานะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะ คือแทนค่าแทนสูตรให้แล้วนะครับ R มาจากไสนี่เดนี่ครับนี่สูตรที่ให้มานะครับนี่ มันเป็นสูตรตายตัว แต่ว่าเราต้องมาคำนวณอีกรอบนึงนะครับ กว่าจะได้พวกนี้ก็คำนวณอีกนะครับ อันนี้ผมไม่อยากเขียนยาวเนาะก็จะได้นี่ d เท่ากับ 15นี่เท่ากับ 15 ดังนั้นนะครับ ความลึกที่ต้องการ d มาบวก covering covering คืออะไร คือระยะหุ้มของคอนกรีตนะครับ ระยะหุ้ม นี่ อันนี้คือคานที่เป็นปูน อันนี้จะเป็น เหล็กปลอก นี่ระยะหุ้มนี่ ระยะพวกนี้นะครับนี่ 2.5 เซน ทำไมเขาถึงใส่พวกลูกปูนลูกอะไรที่หนุนด้านข้าง ก็หนุนให้มันได้ covering นี่แหละครับ เนาะ ใส่ตามสูตรเลยนะครับนี่ตามสูตรที่ผมให้มา เปิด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 นี่ลองแคปหน้าจอแล้วก็คูณดูนะครับ มันจะได้ 18.99 มันน้อยกว่า 30 ที่ออกแบบไว้ผ่านนะครับ พอยสำคัญก็คือแสดงว่าคานของเรานี่ เนี่ย มันรับเฉพาะแรงดึง แรงอัด มันได้ เนี่ย มันรับเฉพาะแรงดึงเท่านั้น นะครับแรงดึงก็อยู่ตรงไหน นี่ อยู่ด้านล่างนะครับนี่แรงดึง พฤติกรรมของคานนะเสริมอีกนิดนึงนะครับ tension คือแรงดึง ตัวนี้คือ compression คือแรงอัด ตัว C นะครับ ตัว C นี่ compression แรงอัด T คือแรงดึงนะครับ คือ tension นะครับ จบแล้ว แผ่นสุดท้ายครับเนี่ย14 นาทีแล้ว แผ่นสุดท้ายครับผม ก็หาปริมาณเหล็กเสริมหลักเลย โมเมนต์เท่ากับ R B D ใส่สูตรเลยครับ ตามนี้เลยนะครับ จะได้110,000เลย แต่มันเป็นหน่วยหน่วยมันเป็นเซน นะครับ ทั้งหมดในหน่วยจะเป็นเซนติเมตร เรามาแปลง ให้เป็นเมตร น้องไปแปลงเอานะครับ เรามาแปลงเป็นกิโลกรัมต่อเมตร มันมากกว่า 386.44 แสดงว่าคานของเรารับแรงดึง นะครับ เป็นคานรับแรงดึง เพราะมันมากกว่าค่าที่เราหาได้คือค่านี้ นะครับ ต่อไป หาเหล็กเสริม รับแรงดึงก็คือ AS นะครับ เหล็กเสริมรับแรงดึงคือตัวไหน คือตัวด้านล่าง นะครับ AS เท่ากับ Moment Max คูณ Fy JD สูตรผมมีให้แล้ว นี่ J D คือเราหานี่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  D คือเราหา นะครับ ไปเร็วหน่อยเนาะมัน15 นาทีแล้วนะครับ ใส่สูตรเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ กดตามพี่นะครับ นี่ สูตรตามนี้เลย 386.44 คูณ100เนาะหารกับ 1,200จากไหน1,200มาจาก F S J คือตัวนี้ D คือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเท่ากับ 1.35 นะครับ ส่วน AS min ก็คือเอา 14 หาร FY ก็คือ 14 หาร 2004 นะครับ คูณด้วย B กับ D นะครับ 15 B คือ 15 ก็คือหน้ากว้างของคานเรานะครับ อันนี้คือตัว D มันก็จะกดออกมาแล้วมันจะได้ 3 2.35 ตารางเซนนะครับ ผมเลยให้ใช้เหล็กกลม 12 มิลนะครับ AS คือเป็นตารางเหล็กนะ สายช่างรู้ดีนะครับ เป็นตารางเหล็กในการออกแบบนะครับ AS ของมันก็จะอยู่ที่ 1.13 ตารางเซนต่อเส้น เราก็เอามาหาร 1.13 ก็คือเอาตัวเนี้ยมาหารค่าที่ได้ ก็จะได้ 0.2.08 เส้น แต่ผมเลือกใช้ 3 เส้นนะครับ ไอพวก 3 เส้นเนี่ยมันคืออะไร เรามาดูนะครับ ต่อไปนะครับ เราหาปริมาณเหล็กปลอกก่อน เหล็กปลอกคือ v dash ก็เท่ากับ v ลบนะครับ ตามสูตรเลยนะครับ 0.29 คูณ square root fc prime คูณด้วย b กับ d นะครับ นี่ก็ใส่ตามสูตรนี้เลยนะครับ ก็จะได้ติดลบนะครับ ติดลบ1,200.74 กิโลกรัม ก็แสดงว่าเนี่ยอ่านเนี่ยคือพอยสำคัญนะครับ แสดงว่าเฉพาะคอนกรีตเองเนี่ยก็สามารถรับแรงเฉือนได้ ผมไม่เคยบอกว่าคอนกรีตรับแรงเฉือนไม่ได้ ผมบอกว่ามันรับได้แค่ 10%ส่วนเหลือเท่าไหร่ให้เหล็กปลอกไปรับนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราหาระยะเหล็กปลอกนะครับเหล็กหาระยะเหล็กปลอกคือ S หาร S เท่ากับ D หาร2นะครับนี่เท่ากับ D หาร2 D หาร2 D ก็คือ 26.26.90 นะครับ หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 13.45 เซนแต่ผมใช้ 15 เลยนะครับ ถ้าระยะห่าง 13 เซนมันก็กระชั้นชิดเกินไป เราจะให้มันถี่ๆหน่อย ก็ช่วงที่จากเสาออกมา 1 เมตรเนี่ยผมจะใช้ 10 เซนตลอดเลย นอกเหนือจาก 1 เมตรไปผมก็จะใช้ 15 15 15 ผมก็เลยใช้ 15 เซนนะครับ นี่เราคือเราออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยใช้เหล็กปลอกนี่ ใช้เหล็ก 6 มิลนะครับ ใช้เหล็กกลม RB 6 มิลนะครับ AS ก็มันคือเปิดตารางเหล็กแล้วนะครับ เปิดตารางเหล็ก พอเราได้แล้วออกแบบไปแล้วเราก็มาเขียนตัวนี้ให้กับสถาปนิกเขียนแบบ หรือตัวเราเขียนแบบเองก็ต้องเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือคานหน้ากว้าง 15 เซน ลึก 30 เซนนะครับ เหล็กด้านบนมันจะรับแรงอัด คือคานเราอ่ะไม่ได้รับแรงอัดเราคำนวณเฉพาะรับแรงดึงแรงดึงคือตัวไหน คือตัวนี้ครับ นี่ มันไม่โฟกัสเนาะคือเราหาตัวนี้นี่ คือเราหาตัวนี้ ด้านบนเราใช้ 2 เหล็กกลม 12 มิล เหล็กปลอกเราใช้เหล็กกลม 6 มิลระยะห่าง 15 ก็คือตัวนี้ นะครับ ส่วนเหล็กเสริม เอาเหล็กเมนหลักก่อนเหล็กเมนหลักผมใช้ 12 นะครับเหล็กกลม 12 2 เส้น นี่ส่วนเหล็กเสริมตัวนี้คือ เสริมกลางคานนะครับเขาเรียกเสริมพิเศษนะครับภาษาอังกฤษก็เรียกเบนซ์นะครับ L ส่วน 5 ก็คือ L ส่วน 5 ก็คือ เหล็กเสริมนะครับเป็นเหล็กเสริมกลางคานนะครับจากหัวเสาออกมาหาเหล็กเสริมที่เราต้องหยุดไว้นะครับ แบบนี้นี่แบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วเราเสริมไปเนาะเสริมไปปื๊ดนี่ L ส่วน 5 L ส่วน 5เป็นเท่าไหร่สมมติคานเรา3เนาะ3 เมตรหาร 5นะครับมันก็จะอยู่ที่60 เซน ช่วงนี้นะครับช่วงกลางคานเนี่ย ประมาณ60 เซนนี่เราต้องหยุด เราก็จะตัด เหล็กมาแล้วก็ แทงขึ้นอย่างนี้ได้หรือก็แทงขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ไอเหล็ก ที่เราตัดมาอย่างเงี้ย เหล็กที่มาเราจะ งอขึ้นหรือเฉียง อย่างเงี้ย ขึ้นอยู่กับ develop length นะครับ นี่ develop length นะครับเราต้องคำนวณนะมีคำนวณอีกนะครับนี่ขึ้นกับงอเนี่ย มีคำนวณอีกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหล็ก ตัวนี้เนาะ เหล็กเสริมพูดไปแล้วนะครับทีนี้ ผมจะเสริมให้อีกนะครับให้อีกตัวหนึ่งเผื่อน้องๆจะงงนะครับ น้องๆจะงงไอ้ดีตอนแรกที่บอกว่าดีนะครับ ที่ผมหาดี ที่ว่าหาดีแล้วได้15 เซนทำไมไม่เอาดีตัวนี้นะครับ คือไม่ใช้ตัวนี้นะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับนี่ เราใช้30ความลึกของคาน นี่ ตัวนี้ของเรา30 เซน 0.30 นะครับเรามาลบตามสูตรผมเลยนะครับ12คือเหล็กกลมนะครับเหล็กกลม12นะครับหาร10นะครับเป็นสูตรนะครับหาร10แล้วก็มาหาร2อีกทีนึงแล้วก็มาบวกกับ ระยะ covering ของคอนกรีตนะครับ ช่วงที่หา D นี่ ตัวนี้ไม่ต้องใส่นะครับ เราปิดตัวนี้ไว้ นี่ ปิดตัวนี้ไว้ เรา 30 มาลบสูตรนี้เลย สมมติว่าน้องจะใช้เหล็ก 16 หรือข้อ 16 น้องก็เอาเลข 16 เนี่ยมาใส่แทนตัวนี้ ก็จะได้ D 26.90 ก็มาใช้แทนสูตรพวกนี้เลย นี่ D ตรงนี้นะ ก็มาใช้นี่เลย ก็เอาตัวนี้มาใช้ตัวนี้เลยนะครับ หา D พวกนี้ก็เอา D 26 มาเลยนะครับ กลัวมีคำถามนะครับ คือสำหรับผมต้องเคลียร์นะครับ ต้องเคลียร์ทุกคำถามนะครับ เมื่อกี้คลิปมันตัดไปเลยก็เลยลงต่อให้เลยนะครับ ส่วนเหล็กเสริมบนเหล็กเสริมล่างหรือว่าระยะหยุดพวกนี้นะครับ เนี่ยพวกหัวเสาอย่างเงี้ยนะครับ นี่ L ส่วน 5 L ส่วน 4 นะครับ พวกนี้ก็ต้องไปดูดีๆนะครับ อยากให้น้องๆไปดูดีๆ แล้วก็ไปดูนิดนึงนะครับ ไปดูนิดนึงนะครับ เรื่องการเสริมเหล็กการต่อทาบนะครับ นี่การต่อทาบเหล็กนะครับ ถ้าเป็นเหล็กข้ออ้อยเราก็เท่าไหร่นะครับ 40 เท่าใช่ไหมนี่ก็เอา 40 ไปคูณกับ D D คืออะไรเด็ก 12 ถ้าเด็ก 12 ก็อยู่ที่ประมาณสัก 48 เซนไหม เราทาบสัก 60 เซนจะดีกว่าไหมนี่จบเลยเหลือๆนะครับ ครับผมคลิปที่จบไปนะครับ เป็นคลิปการออกแบบคานนะครับ คานรับโครงหลังคานะครับ เป็นคลิปยาวอยู่นะครับ ก็ 20 กว่านาทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็น่าจะไขข้อสงสัยเยอะ ถ้าจะมีสงสัยก็จะมีข้อเดียวก็คือตัว D นะครับ D คือความลึกประสิทธิผลของคานนะครับ ก็ไขให้แล้ว 30 นะครับ คานผมออกแบบไว้ที่ 30 ก็มาลบ 12 คือเหล็กกลมนะครับ 10 คือสูตร 12 มันมาหาร 10เนี่ยมันสูตร ถ้าเราใช้เหล็กข้ออ้อย16 ก็ 16 มาหาร 10 เราใช้ข้ออ้อย25 ก็ 25 มาหาร 10 นะครับ แล้วก็มาหาร 2 อีกทีหนึ่งแล้วก็มาคูณ covering เอ้ยไม่ใช่คูณขอโทษครับ ก็มาบวกกับ covering 2.5 มันก็จะได้นะครับ มันก็จะได้ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับมันเสียงแหบสมองไปแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ที่ทำงานของผมเองนะครับ นี่ก็จะ6 โมงแล้วนะครับจะไปรับลูกชายนะครับ เรียนพิเศษนะครับ คลิปนี้จะลงให้เร็วเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่ามีน้องๆที่เรียนอยู่ที่นี่แล้วก็รับมงคลนะครับ ที่เจอกันปีใหม่ ก็เลยถามว่าพี่ลงให้ดูหน่อยเนี่ยผมก็ลงให้พี่ๆน้องๆดูทุกคนเลยเพราะมันเป็น YouTube เนาะนะครับ ดูทุกคนเลย ไม่มีข้อสงสัยเนาะถ้ามีสงสัยก็ไปอ่านเพิ่มครับ ผมกว่าจะออกแบบนี้ได้ กว่าจะออกแบบดีไซน์แบบนี้ได้นะครับ มันลึกกว่านี้เยอะ อันนี้คือเสี้ยวเดียว เสี้ยวเดียวเด้ นิดเดียว นิดเดียวอะไร มันเป็นคานโครงหลังคา ถ้าเป็นคานรับพื้น แผ่นพื้น พื้นหล่อกับที่ มันจะมีทั้งน้ำหนักของการปูกระเบื้อง น้ำหนักกระเบื้อง น้ำหนักปูนที่ปูกระเบื้องไปอีก น้ำหนักจอนที่เราเดินผ่านเดินไป น้ำหนักตายตัวอีก เยอะแยะนะครับ ไปศึกษาให้เยอะครับ ไปอ่านมากๆ ศึกษามากๆนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ คลิปนี้สวัสดีครับ